สวัสดีครับมื้อนี้เฮาก็อยู่กับช่องนครอุดรฟาร์มครับ มื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมชม คอกควายแถวบ้านนะครับ อยู่อำเภอโนนสะอาดครับ เอาอยู่พื้นที่ตั้งเพิ่นอยู่บ้านใดเดี๋ยวสอบถามกับพ่อเพิ่นเลยครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับบ้านหนองกรุงครับ
หัวคอกเฮาอยู่บ้านหนองกุงเนาะพ่อ
หนองกรุงศรี อำเภอโนนสะอาด
จังหวัดอุดรธานีเฮาเนาะพ่อ
ครับครับครับ
เอานะครับ มื้อนี้มีโอกาสผ่านมาครับ พอดีเจอคอกพ่อเพิ่นก็เลย แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอถ่ายคลิปนำพ่อเพิ่น พ่อเลี้ยงควายมาโดนไปครับพ่อ
ประมาณสามปีไปแน่นี่แหละ
สามปีกว่าๆเนาะ
ครับครับ
เฮาเลี้ยงควายแบบแบบใดพ่อ แบบสายพัฒนาหรือว่าควายพื้นบ้านเฮา
กล้วยพื้นบ้านครับ
อ๋อ เลี้ยงควายแบบ พื้นบ้าน มีพ่อคุมฝูงจั่งซี้เนาะ
ครับ
อ๋อ นี่ครับ จะมืดๆจักหน่อยเด้อครับเด้อ ย้อนแสง ตอนนี้ ในคอกเฮาทั้งเบิดมีจักโตพ่อ
สิบสาม สองสิบสามตัวนี่แหละ
ประมาณสิบสองสิบสามโต เอาบัดนี้ขอถ่ายเป็นรายโตเลยพ่อ ให้พี่น้องได้ชมเป็นรายโตเลยว่า แต่ละโต เป็นจั่งใดมาจั่งใดแด่ ความสูง อัตลักษณ์ความงามเป็นจั่งใดแด่ เอา เบิ่งตัวนี้เลยพ่อ ตัวนี้อายุจักปีแล้วครับ ตัวนี้ที่พ่อจับอยู่นี่
ปี บ่สองปี ไปเนี่ยอยู่บ่หัว ประมาณนี้แหละเพราะว่ามันอุ้มมันติดเมียมา
อืม เป็นลูกติดแม่มาเนาะ
ครับบ่ได้คลอดอยู่นี่ ก็สิลาประมาณนี้แหละ
สองปีกว่าเป็นแม่นาง
เพราะว่ามันเออมันมันกระตกน้อง ต้องน้องก็สิประมาณ สิบ่ทันถึงสามหนู
ท่านได้ผสมเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอามื้อนี้มา ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันครับ ท่านได้มีตัวเปิดราคาเนาะพ่อเนาะ ช่วงนี้เนาะ
ครับ ครับครับ
อ่า
ตรงนี้เอาไว้ก่อน
ความสูงแม่นี่ก็อยู่ประมาณ ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะพ่อ
ครับร้อยสามสิบ ห้าสามสิบหกนี่ละ
ครับ เป็นลูกของของแม่นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับเนี่ยข้างๆกันนี่ละ
แม่ข้างๆแม่นี่ความสูงอยู่ที่
ร้อยสี่สิบเจ็ด อย่ามาเรียก
เอาครับนี่คือแม่ของ แม่นางเมื่อกี้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ความสูง ประมาณเท่าไหร่นะพ่อ
สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
อ๋อแม่นี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อครับเด้อ นี่ครับ ขนาดตัวนี้เป็นสายบ้านๆเด้อครับนี่ท่านได้พัฒนา
ครับ
เหมาะสำหรับสินำไปพัฒนาต่อยอดนี่ครับใส่พอพันธุ์ สูงๆดีๆนี่โอ้ อนาคตไกลเลยครับแม่นี่ ร้อยสี่สิบเจ็ดอ่างใหญ่เลือกดีครับ ความสูงถือว่าพัฒนาได้เลยครับตัวนี้ใส่พอพันธุ์ดีๆ แต่ตอนนี้เขาผสมพอพันธุ์ในคอกนะพ่อ
ครับ
เพราะว่าพ่อเพิ่นมีพอพันธุ์คุ้มฝูง มีสองโตครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันครับ พอพันธุ์ที่เพิ่นผสมออกมา อันนี้ก็ตัวนี้ก็เป็น
ตัวนี้มาครอบ
ลูกเพิ่นอีกตัวหนึ่งนะพ่อ
ครับ
ลูกโตเมีย ได้จักเดือนแล้วพ่อลูกตัวนี้
ได้ได้เท่าไรเดือนว่าสองเดือนบ่
สองกว่าแล้วพ่อ
กุมกุมภา
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา
ที่ ที่เดือนกี่
คำว่าเกิดบ่ห้าเดือนติพ่อคำว่าเกิดกุมภา อันนี้ครับลูกสาวครับตัวนี้
ที่ว่าเขียนไว้เยอะบ่ โอ้
เอาครับนี่คือบรรยากาศ ภายในคอกนะครับเด้อคอกเพิ่นกะ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอย่างดีครับ
เดี๋ยวอีบอกว่าจะสั่ง
ว่าเราถ่ายในคอกมื้อนี้มันจะ มืดๆจักหน่อยนะครับเด้อนี่ก็อีกแม่หนึ่งครับ
บ่ได้มีมาเขียนมา บอกประจำมันนั่นเด้
แม่นี่ท้องบ่พ่อ
ท้องครับ
แม่นี่ก็ก็ท้องแล้ว ท้องได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
นี่จะเดียนว่าอีอีบัว อีกวางท้อง
ซื้อกวางท้องบ่พ่อ
กวางท้อง
อ๋อกอมท้องเขากอมเนาะ
ครับครับ
ก็เลยเอิ้นแม่กอม
สิประมาณสิประมาณ สิไปหาหาละมั้ง
อ๋อสี่ห้าเดือนแล้ว
ว่าสิประมาณนี้แหละ
ท้องกับพอคุ้มฝูงตัวใหญ่เฮาเนี่ยมันบ่พ่อ
แมนแมน
อ๋อนี่ครับความสูงก็ประมาณ
ว่าได้แทกเบิ่งบ่อีกความท้องความสูงตัวไหน
ร้อย ได้บ่คือร้อยสามสิบห้าบวกขึ้น
โอ้บ่ได้แทก
แต่เบิ่ง
ค่อยบ้านๆค่อยเนื้อว่าซั่น
อ่าเบิ่งกะกะเอาก็ประมาณร้อยเอาตีร้อยสามสิบบวกเนาะพ่อ
เออ
ตอนนี้ท้องห้าเดือนครับ
เออ อีอีลูก ความสูงเท่าไหร่
เอาครับเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับ แม่นี่ชื่อว่าจั่งใดครับพ่อนี่
อี คำ
แม่ค่ำ ได้ลูกลูกเถิกลูกแม่ครับพ่อนอนอยู่นะ
บ่ทันได้ลูก
อ๋อนั่นบ่แม่นลูกมันติ
อันนี้หมายถึง ลูกแม่อื่นแต่เอาแม่มันออกไปแล้ว
อ๋อ อื
เลยมาไว้นำกันว่ามันหัก
มเพิ่นอยู่นำกัน เพิ่นอยู่นำกันได้
บ่ใครทนกันแม่น
ตอนนี้ท้องไปพ่อตอนนี้แม่นี่
ท้อง
ท้องเพราะ
ท้องเลยอะไร สิบ่ ห้าเดือนแล้วบ่
อ๋อทับพร้อมๆกันเลยไล่ไล่ไล่กันเลยนะพ่อ
แม่นไล่ๆกันเลยนั่นล่ะพอพันกัน
เพราะว่าเวลาคลอดก็คลอดไล่ๆกันเลยเนาะ
อ่า
อ๋อแม่นี่ก็ท้องครับความสูงอยู่ที่ประมาณ ร้อยสามสิบห้าบวกครับ เป็น สายบ้านๆเลยครับกำลังพัฒนาอยู่ครับตอนนี้
พี่พี่ลูกมาเร็ว ไปไป
อันนี้ครับคือพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเพิ่นครับ นี่ครับพ่อพันธุ์ตัวที่เพิ่น ใส่ทับอยู่ในคอกครับนี่ โอ้ใหญ่ยาวครับตัวนี้ โครงสร้างใหญ่ครับ เบิ่งรอบๆครับ ความสูงอยู่ที่เท่าไรพ่อตัวนี้
ร้อยตัวไหนว่า บักทองดำ
ซื้อทองดำนะครับแข้งขาโอ้โครงสร้างใหญ่ครับ
ฮะ ร้อยเท่าไหร่ก็
นี่ครับ
ร้อยห้าสิบเก้า
อืม ความสูงตอนนี้ร้อยห้าสิบเก้านะครับโอ้ใหญ่โครงสร้างใหญ่ ควายตัวนี้จักปีแล้วครับพ่อนี่
สิบ่ สิถึงหาไปว่า สิหาไปไปแน่บ่ เออประประมาณนี้แหละ
อืมประมาณห้า
เพราะว่ามาอยู่น้ำนี่ก็สิ สิสิอยู่ว่างปี
อ๋อเพิ่งนำเข้ามาประมาณปีแล้วพ่อตัวนี้
ครับประมาณนี้แหละ เออ
ดึงมาโซ่ทั้งหน้าจะน้อยพ่อ
นี่ถูกไหม
นี่ครับลำโต ลำโตยาวนะครับสายพันธุ์ตัวใดเป็นลูกตัวใดครับพ่อนี่พ่อหูบ่
บ่ บ่ฮู้
อ๋อบ่หูสายเนาะ
ครับ
นี่ครับ อัตลักษณ์ก็ครบครับหน้ากระบาลใหญ่ครับ เขาใหญ่ เหมาะที่เป็นพ่อพันธุ์เลยครับ คุ้มฝูงได้สบายเลยครับนี่ เบิ่งการส่งลูกของแต่ละตัวก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ มันได้จากรุ่นแล้วพ่อที่เอามาทับนี่
ก็
ลูกมัน
มีแต่มีแต่อุ้มท้องอยู่นี่ล่ะบ่ทันได้บ่ทันได้มีผลงานดอก
อ๋อ อ๋อ ท่านเห็นผลงานเนาะ ส่วนมากจะเป็นลูกของอีกตัวหนึ่งเนาะ
อ่า อ่า
อ่า นี่ครับผมว่า
ถ้าอุ้มท้องอยู่นี่นี่ล่ะกับสามสี่ตัวบ่ถ้าอุ้มท้องประมาณ
ตอนนี้รับผสมบ่พ่อนี่
ผสม
รับผสมในเขตบ้านเฮาบ่
ครับ อำเภอละ
อืม ผสมคือนำ นำควายเข้ามาหรือว่า
เอาออกข้างนอกก็แล้วแต่ความถนัดของ
ออกข้างนอกนำ ของเจ้าของแม่นบ่
ครับ
อืม ถ้ามันมีควายเป็นสัตว์ก็โทรเรียกได้
ครับ
ค่าบริการเราเด้พ่อ ทับแต่ละเทื่อคิดจักบาท
สองพัน
สองพันเนาะ ระยะทาง
ระยะทางกะ
เขตอำเภอเราเนาะ
ครับ
ถ้านอกเขต นอกเขตไปคือกัน
ก็ไปอยู่แต่ว่าก็
ต้องมี
ก็ก็นอกก็ไกลคักหลายก็บ่ไป
อืม
หมายถึงเลาะเขตใกล้ๆกันน่ะจังเขตขอนแก่นจังซี่ระยะทางมันบ่ไกลก็ไป
อืมก็
นี่ขอนแก่นก็อยู่ใกล้ๆนี่ก็ไปอยู่
เพราะว่ามันรอยต่ออยู่แล้วเนาะพ่อ
ครับครับ
เพราะว่าพื้นที่เราอยู่นี่มันเป็นอุดรอยู่
ครับ
เป็นรอยต่อกับขอนแก่น
ขอบขอนแก่น
ที่เราอยู่นี่คืออำเภอโนนสะอาด คำรอยต่อติดกันนี่ก็เป็นอำเภอเขาสวนกวาง
อ่า เขา เขาสวนกวาง
อืม นี่ครับเป็นเขตระหว่าง
ก็ไปอยู่ขามเขตระยะบ่ไกลเกินไป
เอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้ก่อนพ่อตอนนี้
เบอร์โทรโอ้ยจำได้บ่เบอร์โทรมัน
ถามไอ้ว่าก็ได้
ว่าเบอร์โทรบอกเบอร์โทรมาแน่
นี่ครับพ่อพันธุ์โอ้ใหญ่ยาวเลยครับ ถ้ารอชมว่าลูกออกมาสิงามปานใดนะครับนี่
ฮะ
แข้งขาใหญ่ครับเล็บงาม
ศูนย์ ศูนย์หกสี่
อ่าครับเบอร์โทรนะครับเด้อบัดนี้ ศูนย์หกสี่
ยังอีกบ่นี่ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ พ่อหยังครับบัดนี้
พ่อยง
พ่อยงเนาะครับ เอาผู้ใดก็ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ เดี๋ยวจั่งใดผมสิลงใต้คลิปอีกเทื่อนึงนะครับ
ครับ
ผู้ใดสนใจอยากมีควายอยู่แถวเขตอำเภอโนนสะอาด เขตขอนแก่นรอยต่อใกล้ๆก็โทรมาสอบถาม หรือว่าผู้ใดอยากเข้ามาเยี่ยมชมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้พ่อเพิ่นทันได้แบ่งนะครับ ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ครับ เพราะว่าพ่อเพิ่นปล่อยออกไปช่วงก่อนนั้นหลายแล้วเนาะพ่อ
ครับ
ตอนนี้เหลือหน่อยแล้วพ่อเพิ่นว่าขอเก็บไว้พัฒนาต่อจักหน่อยก่อน นี่ครับ ชื่อว่าจั่งใดนะพ่อเพิ่นนี่
ทองดำครับ
อ๋อ ทองดำครับ หนาใหญ่ดีครับตัวนี้ ลำโตเอาครับ มาเบิ่งการเลี้ยงของพ่อเพิ่นก็ให้หญ้าเนเปียเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หญ้าเนเปียบด
เยี่ยง
เลี้ยงเน้นธรรมชาติเนาะครับ บ่ได้กินหัวอาหารบ่ได้หยังเด้อครับเด้อนี่
ครับครับ
ขนาดว่าควายให้กินแบบธรรมชาตินี่ยังปานนี้ครับนี่ ถ้าได้ขุนหัวอาหารนี่ โอ้ ใหญ่คักนี่ครับ รอบๆก็จะเป็นแปลงหญ้าเนเปียครับ รอบๆคอก พื้นที่จักไร่พ่อที่ปลูกหญ้านี่
พื้นที่อยู่ในรั้วนี่ยี่สิบไร่ปลูกหญ้าก็สิประมาณครึ่งหนึ่งของพื้นที่ยี่สิบไร่นี่ล่ะ
อ๋อ อืม
ในรั้วที่เฮาล้อมนี่มันยี่สิบไร่
นอกนั้นก็เป็นคอกเนาะพ่อ
ครับเป็นคอกที่ปล่อยลูกไปเล่นน้ำ
อันนี้เด้อครับ ให้ชมบรรยากาศคอกครับ ถือว่ามาตรฐานครับ เอาครับอีก อีกแม่นึงครับ แม่นี่ซื้อหยังพ่อนี่แม่นี่
คืออีลูก
อ๋อ ซื้อลูป
ครับแบบตั้งแบบโบราณแบบบ้าน
เอ อ จักปีพ่อควายตัวนี้
ๆลักษณะทรงใดต้น
อ่ะอ่ะอีละ
นี่มันสิห้วย
อย่ามาดุน
สิประมาณสี่ปีเพราะว่า
อืม ประมาณสี่ปี ได้ลูกจักโตแล้วนะตัวนี้
สี่ปีสิไปสิเลยไปสี่ปีไปเนี่ยได้ลูกตัวเดียวนะครับนี่ล่ะ
อ๋อลูกเป็นลูกแรกเนาะครับ
ครับลูกแรก
ลูกตัวเทิก
มาผสมอยู่นี่
พ่อพันธุ์ตัวพุ่นแม่นบ่พ่อ
ครับ
อ่า เดี๋ยวจึงไปเบิ่งพ่อพันธุ์ครับที่เป็นลูกเป็นพ่อของตัวนี้ แม่มันกระทับไป
ครับ
ทับแล้วเนาะ
ครับทับโต
โอ้ทับพอทองดำครับพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆนะครับ
โตท้องดำ
เพราะว่าอยู่นี่พ่อเพิ่นมีพ่อพันธุ์ คุ้มฝูงสองตัวครับ แต่ตัวนี้เป็นของ พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งครับ เอาครับเบิก อีกสองตัวแม่นาง
อืมอืม
ควายปีกว่าๆนะครับ พ่อเป็นซื้อเขามาไว้พัฒนาครับสองตัวนี้
เอาเอา เลี้ยงมันออกลูกง่ายออกลูกดีก็เลยเก็บมาซื่อ
อืม ส่วนมากในคอกเราก็จะเน้นเป็นบ้านๆเนาะพ่อเนาะ
ๆครับ
ต่อไปก็สิ พัฒนาให้เป็นควายควายงามขึ้นเนาะ
อืม เออก็เป็นค่อยงามขึ้น
อ่า
กำลัง ครับกำลัง เรียก